การหามูลค่ากรมธรรม์นะคะก็คือมูลค่าคูณกับทุนประกันที่ลูกค้าทำนะคะหารด้วย 1,000 ตัวอย่างนี้นะคะโจทย์เขาให้มาว่า ชาย 30 ทำสะสมทรัพย์ 25/25 ทุน 100,000 บาทค่ะ นางสาวแก้ว อายุ 30 ทำประกัน 25/25 จำนวนอุบัติเหตุ 100,000 บาท กรมธรรม์มีผลบังคับเมื่อ 4 เมษายน 2546 นะคะ โจทย์ข้อ 1 ค่ะถามว่านางสาวแก้วชำระ เบี้ยครั้งสุดท้าย 4 เมษายน 2547 จะมาขอแปลงกรมธรรม์เป็นการประกันภัยแบบขยายเวลาเมื่อ 4 เมษายน 2548 ก็ขยายเวลา 4 เมษายน 2548 กรมธรรม์มีอายุ 2 ปีนะคะเพราะว่าเริ่มต้นทำ 4 เมษายน 2546 แล้วจ่ายไปแล้วมาหยุดขยายเวลาตอน 2548 นะคะ ก็มาดูสิ้นปีที่ 2 นะคะก็สามารถขยายเวลาได้ 7 ปี 226 วันถ้าเป็นขยายเวลาไม่ต้องคำนวณอะไรเลยนะคะก็ดูแล้วก็เอามาตอบได้เลยค่ะคำตอบก็คือ 7 ปี 260 วันนะคะ ตามนี้เลยนะคะ แล้วโจทย์ข้อ 2 ถามว่า นางสาวแก้วชำระเบี้ยครั้งสุดท้ายเมื่อ 4 เมษายน 2547 จะมาขอแปลงกรมธรรม์เป็นเงินสำเร็จเมื่อวันที่ 4 เมษายน 2548 จะได้รับความคุ้มครองเท่าไรเงินสำเร็จก็คือหยุดชำระเบี้ยนะคะแต่ ยังมีความคุ้มครองอยู่ความคุ้มครองก็จะลดลงตามปีที่ตัวเองหยุดนะคะ เริ่มต้น 100,000 แต่จ่ายไปประมาณ 2 ปีค่ะ 2 ปีทำเป็นเงินสำเร็จเราก็มาดูมูลค่าเงินสำเร็จช่องนี้นะคะก็คือ 71 ในปีที่ 2 มีมูลค่า 71 ก็มาหาแทนสูตรตามนี้เลยค่ะ เงินสำเร็จ ปีที่ 2 เท่ากับ 71อันนี้โจทย์ก็จะเป็นมูลค่า 71 คูณกับทุนประกัน 100,000 นะคะ หารด้วย 1,000 เราก็ดู0ข้างบนนี้นะคะ กับ0ข้างล่างนี้เหมือนกัน เราก็ตัดไป เพราะฉะนั้นเหลือ0 2ตัวเนาะ แล้วข้างหน้าเป็น 71 เราก็จะเป็น 71 แล้วก็เอา0ที่เหลือเนี่ยค่ะ 2ตัวเนี่ยมาเติมนะคะ ก็กลายเป็นมีมูลค่าเงินสำเร็จ 7,100 บาทนะคะ ปีที่2นะคะ ก็เป็น 71 คูณ 100,000 นะคะ หาร 1,000 แล้วก็0เหมือนกันนะคะ ก็เอาข้างหน้ามาก่อน 71 เอามาก่อนเหลือ0อีก2ตัว เอา0มาใส่ก็เป็น 7,100 บาทนะคะ มูลค่าเงินสำเร็จในปีที่2ค่ะ ปีที่2 เพราะว่าเขาเริ่มทำปี 2546 ค่ะ 2546 เสร็จแล้วมาหยุดปี 2548 นะคะ ก็มีอายุ 2 ปี เราก็มาดูมูลค่าของปีที่2นะคะ มูลค่าของปีที่2ของมูลค่าเงินสำเร็จก็คือ 71 เราก็เอา 71 มาคูณกับทุนประกันที่เขาทำก็คือทุนประกัน 100,000 นี้นะคะ หารด้วย 1,000 ก็คือ 7,100 บาทค่ะ ข้อ 3 นะคะ นางสาวแก้วชำระเบี้ยครั้งสุดท้าย 4 เมษายน 2547 และมาขอเวนคืนเมื่อ 4 เมษายน 48 ก็คือ 2 ปีแล้ว เนื่องจากกรมธรรม์เริ่มทำปี 2546 นะคะ 2 ปี ถ้าเขาขอเวนคืน เราก็มาดูตารางมูลค่าเวนคืน ปีที่ 2 เวนคืนเงินสดนะคะ ก็คือหยุดจ่ายไม่คุ้มครองต่อค่ะ 25 มูลค่า 25 นะคะ 25 คูณกับ 100,000 หาร 1,000 เอา 0 3 ตัวเหมือนกันตัดนะคะ แล้วก็ข้างหน้าคือ 25 เหลือ 0 อีก 2 ตัวก็เอามาใส่ก็กลายเป็น 2,500 ค่ะ โจทย์ข้อต่อมานางสาวแก้วชำระเบี้ย 6 เดือน โดยชำระเบี้ยครั้งสุดท้ายเมื่อวันที่ 4 เมษายน 2549 จะมาเวนคืนเมื่อ 4 ตุลา 2549 นางสาวแก้วได้เงินเท่าไหร่นะคะ อันนี้เขาถามว่าเป็นราย 6 เดือน จ่ายมา 3 ปี 3 ปีเนี่ยมูลค่าปีที่ 3 คือ 50 บาทนะคะ มูลค่าเวนคืนค่ะ แล้วก็เข้าสู่ปีที่ 4 ก็คือจ่ายมา 3 ปีกับอีก 6 เดือน 3 ปีกับ 6 เดือน เราก็มาหาโจทย์ของมูลค่า 3 ปีแรกก็คือ 50 บาทค่ะ มูลค่าเวนคืน ปี 3 เท่ากับ 50 ก็เอา 50 คูณ 100,000 หาร 1,000 0 เหมือนกันตัดก็จะเหลือ 50 แล้วก็ 0 เหลืออีก 2 ตัวเอา 0 มาเติมก็เป็น 5,000 นะคะ อันนี้คือปีที่ 3แล้วก็มูลค่าปีที่ 4 ซิเท่าไหร่ หาอีก 6 เดือนค่ะ 6 เดือนมูลค่า ปีที่ 4 คือ 92 ดังนั้นนะคะการหามูลค่าของครึ่งปีที่ 4 ก็เอาปีที่ 3 นะคะ ปีที่ 3 ก็คือ ปีที่ 3 50 เนาะ ปีที่ 4 เนี่ยเท่ากับ 92 มูลค่า 6 เดือน ของปีที่ 4 แรกเนาะแรกนะ 6 เดือนแรกค่ะ ก็เอา 92 ลบ 50 เท่ากับ 42 ก็เอา 42 คูณ 100,000 หาร 1,000 เอา 0 ตัด 0 ไปก็เท่ากับ 42 เหลือ 0 อีก 2 ตัวนะคะ เอามาเติม แต่ทีเนี้ยอันนี้มันคือทั้งปีไง เราก็ต้องหาร 2 ค่ะ ก็จะเหลือ 2,100 อันนี้คือมูลค่าของ 6 เดือนนะคะ 6 เดือนนะคะ ดังนั้นนะคะ มูลค่าของ 3 ปีอะค่ะ 3 ปี 6 เดือน เพราะว่าเขาชำระเบี้ยไป 3 ปี 6 เดือนก็เท่ากับ 5,000 คือ 3 ปีแรกได้ 5,000 บวกกับ 2,100 ก็เท่ากับ 7,100 นะคะ มูลค่าเงินสดตรงนี้ค่ะ คำตอบก็คือ 5,000 บวก 2,100 เท่ากับ 7,100 บาทนะคะ เป็นมูลค่าเงินสด 3 ปี 6 เดือนค่ะ เวลา เพื่อนๆนะคะทำข้อสอบเนี่ยนะคะ จริงๆคือข้อสอบมันก็จะวนๆอยู่อย่างนี้ คือเพื่อนๆเข้าใจแล้วแหละ พอเพื่อนๆเห็นโจทย์ปุ๊บอะค่ะ ก็สามารถที่จะกากบาทได้เลย เพราะว่าข้อสอบเป็นแบบกขคงนะคะ อันนี้คือทำให้ดูเฉยๆ เพื่อนๆก็อาจจะดูที่ 7,100 แล้วก็ 2,500 ประมาณนี้ก็จำไปเลยนะคะ 7,100 2,500 7,100 ประมาณนี้